เอ้ย มื้อนี้มันแน่จ้ะ เกี่ยวหญ้ามาให้งัว มันแน่เด้ ได้เกี่ยวหญ้ามาให้งัวมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นได้มีบุญ เพิ่นได้กินหญ้า <laughs> หญ้าเกี่ยวมาให้เพิ่นกินเนาะ ชาโลเล่ บางทีอีแม่เป๋ก็ญาติเขาเบิดได้ เป๋เก่งกว่าหมู่ เอากิน กิน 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 นี่เป๋เก่งกว่าหมู่อยู่แล้วล่ะ อีเป๋ เป๋นี่ เอ้ย บังหยังเนาะ มึงก่อนเด้อค่ะเด้อ อิหยังบังหยังอยู่มื้อนี้ละ เมี้ยนก่อน ล้างก่อน เอ้า เป๋เก่งกว่าหมู่เด้อ ไอ้เป๋นี่ อยากกินของอีเหล่หมด กินเอา กินบ่พออิ่มดอก เกี่ยวมาให้นี่บ่พออิ่มหลายก็บ่พออิ่ม มันบ่กินมันเอง ถ้าเพิ่นกินเพิ่นเองเพิ่นก็เล็มไปเล็มมาก็พออิ่มอยู่ เกี่ยวมาให้นี่ กินแป๊บเดียวหมด พออิ่ม กินไป ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ได้กิน จั่งใด๋สิเอาไปให้เข้าคอกกินฟาง เดี๋ยวเข้าคอกกินฟางจ้า เป๋เหลเอ้ย เป๋เหล เอาหมุนให้ถึงให้เห็นจ้ะ สี่โตใบเถาเลย อีงัวแม่กุมภากับบักอนาพญางัว หน้าด่าง ลูกอีชาโลเล่ เลือดชาโลเล่ปนนิดหน่อย นี่ก็ เล็มกินเอา เล็มกินเอา นี่เล็มกินก็ดีแล้วแหละ เล็มเอา มื้ออื่นก็สิได้ผูกไว้อยู่เฮือนติ ยายลอยเบิ่งติมื้ออื่น แลงก็ให้กินฮำเอา แลงก็ให้กินหญ้าเอา เกี่ยวหญ้าแถวนั้นแหละให้กิน มาค่ำๆ ก็ไปเกี่ยวเลย ตัวละหอบก็ซ่างมัน อื่นไปขายลอตเตอรี่ก่อน โอ้ย ลอตเตอรี่ก็ทันได้ขาย เอ้ย มันมีจักแง่ มันมีจักยุง มันจักใหญ่ๆ เลย มันมีหลายหลาย มันมี นะ อย่าชนลูกหลานแม่ อีเป๋นี่ เดี๋ยว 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 มึงระวังนะเป๋นี่ เก่งคักได้อีเป๋นี่ โอ้ย จะแม่นเพิ่นเก่งแฮง ซนตัวนี้ ซนตัวนั้น เพิ่นเฮ็ดไป ซนตัวนี้ ซนตัวนั้น เอ้ย ซนตัวนี้ กินให้เล็มๆ มึง ให้มันหมดแน่น่ะ กินให้เกลี้ยงๆ กินให้เกลี้ยงๆ บ่ได้หิวก็มากินน้ำ มีน้ำโตให้อยู่พุ้น กินบ่เพี้ยนได้ ไล่เขาได้อีนั่น เหยียบเชือกเจ้าของนั่น เห็นบ่ มีแป้งขัดมัน เออ เล็มเอา กินส่ำนี้ยังส่งก้นโจอยู่นะเว้ย บ่มีอิ่มเด้ แต่บางหันนั่นเป็นไม่รอนั่น ใหม่ๆ ยังอิ่มแน่นี่เว้ย ลูกมันกินนมหลายบ่ ก็เลยส่งก้นนะ กินไป กินไป พอดีแนะนำตนเลย <laughs> มัวแต่เหลียวงัวกินหญ้าพี่น้อง มัวแต่เบิ่งงัวกินหญ้าเลย บ่ได้เว้าเลย บ่ได้เว้าให้เอฟซีทราบเลย <laughs> เบิ่งงัวกินหญ้าเพลินคือกันเด้ นั่งเล่นอยู่นี่ก็นั่งเบิ่งงัวกินหญ้า มันก็มีความสุขคือกันเด้พี่น้อง งัวถูกกับงัวแพงก็บ่เป็นหยัง เฮาก็อยากเลี้ยงเนาะ ด้วยใจรัก ก็เลี้ยงไปติ ติละกินแล้วก็ขี้ใส่นำ โอ้ย แล้วก็บ่กินเอาติเนาะ เป็นแต่จั่งซี้งัวก็ได้ พู้น คายถิ่มไปละ คูนๆ เกี่ยวให้กินดีก็กินสุกกินทรายเด้อ เพิ่นเฮ็ดน่ะ ยังบ่ทันขึ้นพอโต ยังทันได้ทับอยู่เด้นี่ สองโตนี่ทันได้ทับเลย ทับไปสองโตละ อีขาวคือสิได้ทับอะคือกันเลย อีขาว ขาวอีอันกัญญา คือสิทับหมดแล้วแหละ สามสี่โตแล้วแหละ คิดว่า พวกนี้ก็บ่ทันขึ้นอยู่นี่ อีกจักครึ่งเดือนก็สิได้ทับอยู่ว่าพุ้น มันแข็งแรง น่าสิได้ทับไว กินไป กินไป ชาโลลี่เอ้ย กินไปเลย เกี่ยวมาให้กินแล้ว ให้กินก็กินตั๊ว กุมภาเอ้ย จะไปเด้อ กุมภาเอ้ย กุมภา มันกินอยู่ทางแม่ พุ้นมันไปทางตกพุ้น มันไปทางใดมันก็อยู่ในสวนนี่ล่ะ มันกินอยู่นี่ล่ะ ยังอยู่กอหนึ่งใต้ต้นพร้าว บ่ทันได้ตัดอยู่ งามอยู่หญ้า เมื่อวานเก็บหญ้าไว้อยู่ครึ่งถุงปุ๋ย ทันได้เอามาให้กินอยู่ อยู่เฮือนที่เลิศ กินเอาเลย นั่น กินเอาเลย อันเล่มึงเอ้ย บักอีเป๋มันหนีไปแล้ว กินเอาเลยให้อิ่มเลย อิ่มเป่งเลย อิ่มเป่งเลย ลูกสิได้มีน้ำนมกิน เป๋เพิ่นกินบ่ค่อยอิ่มหญ้าว่ะ เสียงรถเสียงเรือหยังหลายคัก เออ เล็มให้หมดเลย อีเหล่มึงสิได้อิ่ม อีนั่นมันบ่เล็มซ่างมัน หญ้างัวนั่นแหละ ยายบอกกับงัว บ่ได้บอกกับคน บอกกับงัว บอกกับงัว ให้งัวกินหญ้านี่ เอาให้วัวกินหญ้านี่ มื้อนี้ใจดีเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อ ว่าซั่นดอก ดีเกี่ยวหญ้าให้งัวได้กิน เลี้ยงสองโตเพิ่นนี่แหละ ติ๊งติ๊ง ใครไลน์มา ส่งสติ๊กเกอร์ เล็มดีๆ มันก็พอได้กินอยู่ หญ้าสั้น คันยาวๆ มันบ่กินบ่เป็นดอกนี่ เขาตัดนี่แหละมันกิน ตัดมันก็เลยกิน เออ กินมันเกลี้ยงๆ ซั่นตั๊ว สิได้กิน กินบ่เพี้ยนบ่เกลี้ยง ได้กินแล้ว ฮ้อน โอ้ย แมงหมี่ก็หลายอีหลี แมงหมี่ แมงหมี่ก็หลาย แมงหมี่ก็หลาย เออ กินเล็มๆ เอาลูก กินเล็มๆ เอา กองทั้งอีปียังกินบ่ทันหมด ยังหลาย เราสิไปเกี่ยวใต้ต้นมะพร้าวมาอีกจักหอบหนึ่ง ให้มันป่งใหม่ มันคราวเดียวก็ป่ง คราวเดียวป่งมาก ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซี เด้อค่ะ คนใดเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ เจอคลิปใหม่ๆ เบิ่งจ้า